อีกหนึ่งคลิปนะครับกับ เรื่องราวของเราอาจจะไม่ใช่ฟุตบอลเท่าไหร่ก็ขอฟุตซอลบ้างซึ่งฟุตซอลเนี่ยมัน ไทยมันจ้ากล้วยมากเลยครับผมเองก็ยอมรับตามตรงว่าไม่ได้เปิด ฟีฟ่า ดอท ที วี เพื่อดูคู่อื่นของสายอื่นนะครับแต่ก็ดูแต่สายเราแล้วก็ได้มีติดตามข่าวสารบ้างซึ่งก็เห็นแล้วไทยเนี่ยผ่านมา ผ่านมาสอง สองเกมในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B-Boy จากที่คิดว่าจะได้สามแต้มหรือน้อยกว่าได้หกแต้มเลยครับหกแต้มเต็มชนะโครเอเชียที่เป็นเป็นรองหลายด่างหลายอย่างทั้งรูปร่างและเรื่องของแท็กติกแล้วก็เรื่องของความเป็นยุโรปด้วยแต่ก็ชนะได้ สองหนึ่ง นะครับชนะบอกว่าทุกอย่างเป็นรองหมดแต่แค่ชนะก็พอแล้วก็เอ่อคิวบาครับคิวบาเกมแรกเสียรังวัดมาจากบราซิลไปเยอะโดนไป สิบหนึ่ง พอมาเจอกับไทยเนี่ย ยื้อได้อยู่ครึ่งแรกครับพอครึ่งหลังมาเจอลูก set piece set play ไปหลายลูกเจอลูกตั้งเตะ kick in ไปหลายครั้งเนี่ยเบลอโดนที สามสี่ เม็ดติดก็เลยกลับมาไม่ทันนะครับก็แพ้ไป สิบห้า ซึ่งเราก็ชนะเอ่อสองเกมโดยยิงได้ถึงสิบสองลูกนะครับแล้วก็เสียไปแค่ หกลูกใช่ไหมก็คือครึ่งครึ่งนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่เลยกับการเล่นสองเกมในนามเป็นตัวแทนจากเอเชียนะครับเป็นรองแชมป์เอเชียล่าสุดก็ชื่นชมอยู่สามประเด็นนะครับแล้วก็มองว่าสามประเด็นนี้จะต่อยอดสู่เกมรอบน็อกเอาท์ได้แน่นอนก็ยังไงคิดเองเออเองครับไม่ได้คุยกับใครเลยไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคย เอ่อมีเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่เคยไปอุซเบกิสถานด้วยแต่เคยไปกับทีมชุดนี้ตอนไปโคลอมเบียก็พอจะได้ ได้ได้เล่าขานกันบ้างได้มั่วบ้างนะฮะก็ยังไงลองดูว่าผมมั่วแบบไหนนะครับข้อแรกครับ ตอนนี้ กุญแจสำคัญของมิเกลโรดริโก้ไม่ใช่ผู้เล่นแกนหลักชุดเดิมแล้วทั้งสิ้นนะครับย้ำว่าชุดเดิมทั้งสิ้นไม่ใช่แล้วนะครับโอเคจะมีเจ้าแม็กรณชัยจูวงสุขอาจจะมีบางคนที่เป็นตัวเติมมาจากชุดที่มิเกลทำตอนแรกรู้เลยแต่หลายคนที่มานี่เป็นชุดใหม่นะครับแก๊งห้องเย็นท่าข้ามสารพลาพฤกษ์ก็ก็ก็มามาตอนชุดก่อนหน้านี้โค้ชคนก่อนเนาะแล้วก็มีหลายคนเลยที่มาโดดเด่นเอาสองปีหลังสุดนะครับสามปีหลังสุดเนี่ยคือตอนที่มิเกลโรดริโก้เขาไม่ได้อยู่ไทยนะครับซึ่งมันก็แปลว่าตอนนี้มิเกลเห็นแล้วว่านักเตะ กลุ่มหนึ่งแล้วกันกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งสามารถขึ้นมาแทนรุ่นพี่ในโมเดลที่เขาวางไว้ได้แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวมิเกลเนี่ยจบทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยอีกประมาณเต็มที่คือสองเกมหรือสามเกมถ้าเกิดเราผ่านเข้าสู่รอบแปดนะก็คือสามเกมเนี่ยเขาจะอยู่ต่อไหมนะครับเพราะว่าเขาตั้งใจว่าเขาจะจบอันเนี้ยเป็นเป็น last tournament แล้วเขาก็จะอำลาวงการของเขาไปทำให้ไทยเนี่ยต้องมาเริ่มรื้อกันใหม่กับนักเตะชุดใหม่จริงๆด้วยแล้วก็ไม่แน่ว่านอกจากมิเกลโรดริโก้เนี่ยอาจจะได้เห็น สุภวุฒิกฤษดาอภิวัฒน์แจ่มเจริญหรือว่าจิรวัฒน์สอนวิเชียรเนี่ยเขาอำลาทีมก็ได้ดังนั้นเนี่ยไทยเนี่ยต้องใช้ผู้เล่นแก๊งใหม่เนี่ยทั้งแก๊งแล้วครับก็ครบถ้วนจริงๆไม่เว้นแม้แต่ประตูนะคทาวุฒิก็อายุพอสมควรแล้วนะครับ อรุณก็อายุ กว่าแล้วดังนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นการรื้อใหม่กันแน่ๆแต่ก็จะมีแกนหลักอย่างรณชัยอิทธิชา เอ่อกฤษ นะครับ แล้วก็มี อีกหลายๆคนที่ที่เติมเข้ามาเติมเต็มได้ในชุดนี้นะครับวรศักดิ์ก็ ดูยังได้ระดับหนึ่งเหมือนกันใช้ความเก่าได้แต่ยังไม่ได้ฮอตเหมือนเพื่อนๆคนอื่นนะครับอ่ะก็ได้ผ่านไปข้อสองครับข้อสองเลยก็การชนะทั้งสองเกมแรกเนี่ยความมั่นใจในรอบรอบสิบหกทีมมาแน่นะครับครั้งก่อนนู้นที่ผมไปคือเจออาเซอร์ไบจันซึ่งเป็นผู้เล่นโอสัญชาติเยอะมากแล้วก็ต้านไม่ไหวเจอแก๊งบราซิล เซียนซึ่งเป็นเกรด C ของบราซิลอะนะครับมาอยู่กับพวกเขาก็เก่งอยู่แล้วอะไทยยังต้านลำบากแล้วก็แพ้ตอนที่โดน power play ไปนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ก็อาจจะเป็นงานที่ยากแต่กลับกันถ้าเกิดเราจบอันดับสองตามความคาดหมายคือแพ้บราซิลเนี่ยเราก็จะได้เจอกับอันดับสองของอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม F นะถ้าผมจำเลขกลุ่มไม่ผิดนะคือกลุ่ม F ซึ่งก็จะมีฝรั่งเศสนะครับเป็นเป็นผู้เล่นที่เป็นทีมที่น่าจะเป็นทีมที่เราเจอนะในการคาดเดาแล้วกันเนาะก็ก็ มีความเป็นไปได้ หรือเราหักปากกาเซียนครั้งแรกในโลกนี้ที่ชนะบราซิลได้นะครับ ถ้าชนะบราซิลเข้าเป็นแชมป์กลุ่มชนะสามเกมรวดในครั้งแรกในการแข่งขันบอลโลกเลยฟุตบอลโลกเลยนะก็จะเข้าไปเจออันดับสามจากกลุ่มอื่นๆซึ่งถ้าเกิดเป็นกลุ่ม A เนี่ยยังไม่ชัวร์นะว่าเป็นใครถ้าเป็นกลุ่ม C กลุ่ม E เนี่ยอีกแบบหนึ่งเลยซึ่งถ้าเกิดเราคิดแบบว่าไม่ไม่ทะนงตัวเกินไปก็จะเจอฝรั่งเศสในรอบต่อไปก็จะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบว่าการเจอยุโรปเนี่ยพอไหวไหมซึ่งฝรั่งเศสปีนี้ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับน่าจะเป็นอะไรที่พอพอลุ้นได้แม้ว่าจะเป็นรองในหลายด้าน แล้วก็ข้อสามครับข้อสามมันจะเป็นอนาคตที่ผมว่าน่าสนใจมากๆกับสถิติที่รออยู่นะครับ วันที่เจอคิวบาได้ไปหนึ่งคนแล้วคือสุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับที่ยิงมาสี่ทัวร์นาเมนต์ติดนะครับคือเขาติดชุดตอนชุดตอนไป สองพันแปดใช่ปะไม่แน่ใจชุดนั้นนะแต่คือไม่ได้มีส่วนร่วมมาเท่าไหร่แต่พอมาปีที่เล่นในบ้านเราที่ปีสองพันสิบสองอ่ะเขาก็ ทำประตูยอดเยี่ยมไปแล้วประตูยอดเยี่ยมประจำรายการพลิกหมุนคอสตาริกายิงแสกคานเข้าไปนั่นแหละคือรถคือเปิดเปิดซิงมันก็โดดเด่นเลยนะครับก็น่าจะเป็นสถิติที่เกิดขึ้นไปแล้วหนึ่งแต่ก็มีอีกมากมายจิรวัฒน์รอเบิกสกอร์อยู่นะครับแล้วก็ยังมีกฤษดาวงแก้วนะครับมี เจ้าก๊อกอภิวัฒน์แจ่มเจริญก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับถือว่าโดดเด่นมากๆก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างจากเขานะครับแล้วก็เห็น อะไรบางอย่างจากอรุณสมบัติเกมแรกสิบเจ็ดเซฟครับจนได้ Man of the Match แต่เกมเจอบราซิลอาจจะมากกว่าก็ได้ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าจะเป็นการ ลงมาเล่นเป็นเกมรับจ๋าๆเลยถึงรับแล้วรอเสียประตูก็ไม่ได้แต่ว่ามันต้องจำเป็นว่าเจอบราซิลต้องเล่นรับกันดีๆนะครับก็อาจจะเห็นรูปแบบการเล่นที่มันแตกต่างมากขึ้นในการเจอบราซิลอาจจะมีสถิติใหม่เกิดขึ้นในเกมเจอบราซิลก็ได้หรือว่าจะมีอื่นๆใดๆเกิดขึ้นกับนักเตะในชุดนี้นะครับก็รอดูกันต่อไปแล้วกันก็ อ่ะแถมหนึ่งข้อย่อยคือบอร์ดบริหารชุดนี้ครับคุณบิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจศิริวัลนะครับอยู่เบื้องหลังวงการโต๊ะเล็กมานานมากนับนิ้วคือ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับถ้าเกิดผลงานในปีนี้พิสูจน์ได้ว่าทีมไปได้ไกลกว่าเดิมจากเดิมเคยมาถึงน็อกเอาท์สามปีซ้อนสิบหก ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ปีนี้ยี่สิบสี่นะครับถ้าเกิดไปได้ไกลกว่านั้นเนี่ยก็จะพอพอจะบอกได้ว่าตัวคุณบิ๊กป๋อมเนี่ยยังเหมาะสมในการดูแลฟุตซอลต่อไปถามว่ามีคนมาเป็นผู้ท้าชิงไหมก็มีแหละแต่อาจจะไม่ได้เป็นผู้ท้าชิงเบอร์ใหญ่ก็ตามแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดอยากให้วงการฟุตซอลเปลี่ยนเนี่ยบิ๊กป๋อมต้องพิสูจน์จากครั้งนี้เยอะหน่อยนะครับว่ามันสร้างความแตกต่างได้จริงชุด Golden Generation เนี่ยกำลังจะหมดแล้วเนี่ยจะขึ้นมาเติมได้กี่เบอร์แล้วโค้ชคนใหม่จะเป็นใครนะครับที่ผ่านมาลองผิดลองถูกมีคาร์ลอสเซซ่าที่คนด่าเพียบเลยมีปูปิสมาช่วยทีมแป๊บหนึ่งหรือว่าจะมีหลายอย่างเนี่ยมัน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 ถึงเวลาที่พอมันผ่านพ้นมา ยี่สิบ กว่าปีมันมันนานมากกับฟุตซอลในแบบหนึ่งถ้าเกิดจะรักษามาตรฐานเนี่ยจำเป็นต้องปรับและก็จะเอารายการนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าบิ๊กป๋อมยังเหมาะสมเบอร์หนึ่งของโลกของของไทยเหมือนเดิมก็วัดกันไปกับกับวันเจอบราซิลแล้วก็วัดกันไปที่เจอที่เกมแบบน็อกเอาท์เนาะวัดกันไปว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับก็คร่าวๆเบอร์นี้ติดตามได้เหมือนเดิมนะครับยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะมีมาฝากเยอะและผมเองก็จะมีโอกาสไปเป็นหนึ่งในทีม นั่งดูเกม ฟุตบอล เอ ซี แอล ทู ด้วยเจ้อเจียง กับกับไอ้เจ้า Lion City Sailors ซึ่งเป็นหนึ่งทีมที่อยู่ในกลุ่มท่าเรือนะครับก็น่าสนใจเลยเดี๋ยวมาพูดคุยกันพรุ่งนี้ได้แล้วก็วันศุกร์ได้ก็ประมาณนี้ครับผมโอเคสวัสดีครับ